สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้ง Zozer วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงหนุ่มสุดหล่ออายุ 3,000 ปีนะครับหรือว่า Zhongli นั่นเองนะครับก็ Zhongli เนี่ยเมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนนะครับทาง miHoYo ได้มีการประกาศนะครับว่าจะมีการ test การ buff Zhongli ใน test server ของ patch 1.3 ซึ่งผมได้ทำคลิปสรุปไว้ให้แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ใน description ด้านล่างหรือว่าลิงก์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ buff ชุดแรกที่ประกาศออกมาเนี่ยหลายคนก็มองว่ามันไม่ได้ทำให้ Zhongli เก่งขึ้นเท่าไหร่นะครับ Zhongli ที่เป็นตัว support 5ดาวนะครับก็ยังเทียบกับตัว support 4ดาวบางตัวไม่ได้เลย เมื่อเช้านี้เองนะครับทาง miHoYo ก็ได้ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าจะ buff Zhongli เพิ่มนะครับโดยการ buff ในครั้งนี้นะครับจะเป็นการ buff โล่ของ Zhongli นะครับโล่ Zhongli นะครับจะมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นก็คือจะลดความต้านทาน 20% นะครับของศัตรูทั้งหมดที่อยู่ใกล้ๆตัวละครที่มีโล่ Zhongli นะครับความต้านทาน 20% ที่ลดลงไปนะครับจะเป็นความต้านทานทั้งกายภาพ และก็ความต้านทานธาตุทั้งหมดนะครับถ้าดูในรูปตัวอย่างนะครับรูปด้านซ้ายเนี่ยเป็นรูปที่มี buff ของการลดความต้านทาน 20% นะครับส่วนรูปด้านขวาเนี่ยเป็นรูปที่ยังไม่ได้ลดความต้านทาน 20% สังเกตว่ารูปทางด้านซ้ายนะครับนกของน้องเบี้ยวเนี่ยจะยิง damage ประมาณ 2,600 นะครับส่วนรูปทางด้านขวาเนี่ยจะยิง damage แค่ประมาณ 2,200 เท่านั้นเองนะครับ และถ้าใครจำได้นะครับใน buff ชุดแรกนะครับการสั่นพ้องธาตุหินหรือการมีตัวละครธาตุหิน 2 ตัวในปาร์ตี้นะครับเราจะสามารถลดความต้านทานธาตุหินของศัตรูลงได้ 20% นะครับซึ่งถ้าเอามารวมกับ buff ของโล่ Zhongli นะครับเราจะลดความต้านทานธาตุหินของศัตรูลงได้สูงสุดถึง 40% เลยซึ่งนี้ก็อาจจะทำให้ธาตุหินเป็น meta ใหม่เลยก็ได้นะครับถ้าการอัปเดตทั้งหมดนี้มาจริง หนึ่งในตัวที่น่าจับตามองนะครับก็คือน้องหนิงเพราะว่าทั้งการโจมตีธรรมดาและ skill ทั้งหมดของน้องหนิงเนี่ยทำ damage เป็นธาตุหินทั้งหมดเลยนะครับการที่สามารถลดความต้านทานธาตุหินลงได้ 40% เนี่ยน่าจะทำให้ damage ของน้องหนิงเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยครับ และเผื่อใครไม่รู้นะครับค่าความต้านทานเนี่ยสามารถติดลบได้นะครับก็จากตัวอย่างที่ผมโชว์ในตารางนี้นะครับถ้าสมมติว่าตัว slime เนี่ยมีค่าต้านทานปกติ 20% นะครับถ้าโดน debuff ลดไป 20% เนี่ยมันก็จะลบไปตรงๆเลยนะครับเหลือค่าความต้านทาน 0% แต่ถ้าหาก slime เนี่ยโดน debuff หรือโดนลดค่าต้านทานลง 40% นะครับค่าความต้านทานของ slime เนี่ยจะไม่ได้เป็นลบ 20 นะครับความต้านทานของ slime เนี่ยจริงๆแล้วจะเป็นแค่ลบ 10 เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าในสูตรการคำนวณนะครับเมื่อค่าความต้านทานจะติดลบ ผลของการลดค่าความต้านทานเนี่ยจะเหลือแค่ครึ่งเดียวครับ ซึ่งค่าความต้านทานนะครับมันจะเอาไปคูณกับ damage โดยตรงเลยนะครับเพื่อคิดคำนวณเป็น damage สุดท้ายที่ monster โดนจริงๆ เดี๋ยวผมลองคำนวณเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับสมมุติว่า damage เราเนี่ยมี 5,000 นะครับถ้า slime มีค่าต้านทาน 20%เนี่ยมันจะเป็น 5,000 คูณ 0.8 นะครับได้ damage ออกมาเป็น 4,000 ถ้า slime โดน debuff ลดไป 20%นะครับความต้านทานจะเหลือ 0 นะครับดังนั้น 5,000 ก็จะคูณกับ 1 ได้ 5,000 ส่วนถ้า slime โดน debuff 40%นะครับจะเป็น 5,000 คูณ 1.1 นะครับได้ 5,500 ครับ การคำนวณนี้นะครับยังไม่ได้คูณ factor ของค่าป้องกัน แล้วก็ความต่างของเลเวลเข้าไปนะครับแต่ก็หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆเห็นภาพมากขึ้นนะครับว่าการลดความต้านทานมีผลกับ damage ที่ monster โดนยังไง เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการบัฟธาตุหินนะครับ สามารถใส่ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ผมขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี ครับ
We only have chopsticks?
You will need to be adept with chopsticks if you are to truly appreciate Liyue's gastronomy.
Mr. Zhongli!